เชียงใหม่และจังหวัดลำพูนเองครับมีการประกอบพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปและปรับปรุงภูมิทัศน์ตกแต่งเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ พระครูศิริยานวัชระเจ้าอาวาสวัดเชียงยืนจังหวัดเชียงใหม่พร้อมคณะสงฆ์คณะศรัทธาโรงเรียนเทศบาลวัดเชียงยืนและชุมชนครับได้นิมนต์พระสงฆ์วัดมงคลนามในจังหวัดเชียงใหม่จำนวนเก้าวัดเก้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์ประกอบพิธีทำบุญสรงน้ำพระมหาธาตุเจดีย์สักการะพระสัพพพัญญูเจ้าเดชเมืองพระคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงสงกรานต์ครับซึ่งก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า เมษายนเน้นรูปแบบ New Normal เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
ส่วนที่บริเวณสะพานขัวเมืองสะพานท่าสิงห์หน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารในเขตเทศบาลเมืองลำพูนค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนเริ่ม ตกแต่งนะคะปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในกิจกรรม Kick Off ค่ะโครงการลำพูนเมืองน่าเยือนบ้านเฮือนน่าอยู่นะคะโดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะร่วมกับประชาชนก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะกำจัดเศษวัชพืชริมแม่น้ำกวงหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยทั้งสองฝั่งให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านสวยงามสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
อืมก็เหลืออีกไม่กี่